บสวัสดีครับพี่น้องป้าปายสู้ผู้สคนมื้อนี้มากับบรรยากาศวันเสาร์ครับบ่าวไส้มาเยี่ยมมายาม โอ้ ดีใจหุ่มๆมาเนี่ย บ่าวไส้เอาบักฮุงมาตำสุกินมื้อนี้ แล้วก็เราเอาปลาลูกคอกปลานิ่นเราเอามาให้ทอด <laughs> นี่แหละพอดีมากินน้ำกันพี่น้องบ้านนี้ แล้วก็มื้อนี้ก็มีเมนู นี่ก็ห้องว่าตำระเบิดเถิดเทิงแล้วนี่ตำระเบิดเถิดเทิงเนี่ยมื้อนี่ ตำบักฮุง กินยังไงเฮานี่ล่ะ อันนี้ซุปอันหากหน่อไม้เนี่ย มันบ่แม่นนั่นแกงหน่อไม้หากหน่อไม้โอ้แข็งหลายคักโคตรอีหลีอีหลอ เอากับผักกะหล่ำเฮาก็ได้เอานำตัว เอาตาไทยเอาตาปอกน้ำกินข้าวน้ำกัน
เอา
บรรยากาศวันเสาร์เป็นทีละ จุจุจิ้มจิ้มกันเอา โอ้ย
อ่อนอยู่ด้วยนะ
ดีอยู่
กินข้าวตากแดดมื้อนี้ฝนตกสองมื้อแล้วบ่ได้ออกมาทางนอกเลย
ตั้งแต่หยุดสองมือแอร์ไว้ตั้งแต่เช้าอยู่
เอาน้ำบักนาว
ผมครับ
น้ำบักนาวเปรี้ยว คั่นน้ำบักนาวหั่นล่ะเพราะว่าเมื่อเช้าเขาไปคั่นน้ำบักนาวไปบีบบักนาวสดเข้ามาแต่นะ ไอ้มาสองสามหน่วย เอาน้ำเบาใส่ กินเป็นตะแซ่บอยู่
มีหลอดเนี่ยเนาะ
เออน้ำบักนาว อันขาดตะหมากกันหมากสตอรี่หั่นละเออนี่ยังผัดวะ <laughs> เขาห้องยังพวก หมากสตอเนาะ <laughs> น้ำบักนาว
เอา ตัวกู้นี่ไง
ก๊อกก๊อก
นี่แหละ
เอาไปก๊อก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 
ใครดีๆ
ก๊อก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 
สมบุกสมบันดิ
อืม
เขาเตะปีกขาดปีกสีก
มาอะไรกัดอะไรหยังมันก็อยู่น้ำได้เนี่ยไก่ก็ได้ใส่ น้ำบักนาว ห่อว่างไว้พุ่นก็ได้เนาะฮะเอ้ยตั้งแต่แรกก็บ่คิดว่า <laughs> ก็ก๊อกไปมันก็ก๊อกไป โอ้ยทั้งไก่ทั้งหยังกับพ้องกัน อากาศดีอยู่เนาะมื้อนี้เนาะใช่เนาะ
ครับ
ก็ท่าอยู่ใครอยู่ โอ้คำยังไง มาพี่น้องมา ขั้นเมื่อใดเอาปลากับกิ้งก้างมาอีกเนี่ยเด้อ ว่าพ่อได้ไปแบกกระสอบซอยนะ ก็ดีอยู่ดอกว่าเนาะมันกระพอดนี่ล่ะปลาไส้นี่ล่ะกำลังพ่อทอดเด้ กำลังพ่อกินนั่นนะแต่ว่าถ้าไส้ใหญ่แน่เฮาก็มาเฮ็ดเป็นต้มเป็นปลาราดพริกไปแล้วเนาะ
ก้อยดีกว่าครับ
<laughs> ก้อยเนาะ ก้อยก็แซ่บเพื่อนแล้วก้อยเฮา คุยเอาข้ามยังไงรถ บรรยากาศ มันอย่างนี้นี่กินเอาบรรยากาศได้ซื้อเนี่ยนะมึงคุยคำยังไงสู่พี่น้องเบิ่ง
ไก่กับพ่อไก่
ปวดนะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้ย จักเวียกไก่จักเวียกอัน ตัวเด้อ เวียกอันอีปุกปิกเวียกอหย่างเดียวสารพัด เอาแก้วมาเล่นน้ำนะ
ไม่ได้แล้วพี่
นะบ่
ถ้าข้าวลงก็ไม่ได้
โอ้บ่อยู่บ่ <laughs> เอาน้ำ
ถ้าข้าวลงแล้วจบเลยครับ
นั่นแหละ กินมันมีแห้งซะก่อน เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวเขามาอีกเขายากอีกเนี่ย
เอา
ซ้ำ
แกเจ็บคอครับ
ปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละนี่กำลังพอดีพอดีนี่
ก็ยังบ่ขมเนาะ
เนาะ
บ้านเฮาสู้ได้บ่เปลือกบักนาว
พี่ก็ชอบกินเปลือกมันเนี่ย กินกับลาบอะไร ก็คนเหนือนี่แหละพากินคนอะไรลำปางหรือละปูนนี่แหละอะไรเนี่ย
ถึงพี่ถึงยาวอยู่ครับ
อันนี้ก็ได้พูดพ่อเนาะนี่ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเนาะ กินข้าวซะก่อนพอมีแห้งซะก่อน คันมีรถไฟฟ้ามันก็ไคอยู่เฮาพอได้แล่นไปนั่นมานี่นำโตอยู่ แต่ว่าเฮามันบ่มีรถไฟฟ้า แต่กี้มีอยู่ มีก็ใช้ประโยชน์หยังก็บ่ได้ปั่นเอาคือเก่าเนาะ <laughs> สิเอามาไว้เฮ็ดอิหยังเนาะ
หนักด้วยครับ ถ้าแบตใช้ไม่ได้นี่คือหนักเลยได้ครับ ซุปหน่อไม้บ่ครับ
ซุปหน่อไม้เบิ่ง แซ่บจ้าพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศฟ้าสีครามนำหุ่นนำ มื้อนี้ ตอนแรกก็คือว่าใจตรงกันนะกับบ่าวไส้อะ เล่าบักฮุงมาตำกับปลามาทอดมื้อนี้ ลูกปลานิล คันแม่นแม่ปลานิลสิใหญ่อยู่มื้อนี้แต่ว่าลูกปลานิลนี่กำลังทอดแซ่บ เด้อผักเด้อใส่เด้อเด้อ อย่าขันดูเลยเด้อ ฮู้อยู่ว่าอยู่หั่นน่ะ <laughs> มื้อนี่ตัดกล้วยสามรถเหรอ คิดว่านี่ใช่ ของแท้ละมื้อนี่ ไคอยู่นี่แหล้วเนาะ กินฮ้อนๆจังซี่ก็ได้เนาะ มีเหือมีแฮงเฮาดีหั่นนะ คุยเอาโลด คุยเอาคำใหญ่ๆโลด บ่ต้องเกรงใจดอก ใจพออยากได้กระบุงแบ็คโฮพู้นแหล้ว <laughs> ตักใส่เอาโลดเฮาอะ
เยอะ
อันนี้มันเป็นข้าวเวียดนามบ่ หรือจั่งใดเนาะ แม่นบ่เนี่ยเนาะ เป็นข้าวของเวียดนาม ข้าวไทยของเฮามันสิหอมกว่านี้เด้
ข้าวอิสราเอลพี่
แม่นบ่ เออ ก็สิแม่นตัวเนาะ เฮาอยู่นี่เนาะ <laughs> โอ้ย ปั่นกินกันดึกเอาจักบาทเท่านั้นเนาะ <laughs> นี่ บ่าวไส้มาเล่นน้ำมื้อนี้มาเล่นน้ำกันพอดีละท่านเนาะ เราก็ได้หยุดคือกัน บ่อยลีด บ่มีเวลาได้มาจังซี่น้ำกันเนี่ย ต่างคนต่างเฮ็ดงานยากเวียกยากงาน เว้าซื่อๆหน้าที่ ก็คือหน้าที่ ว่างๆกันพอจังเอาพอจังเฮ็ดอัน นั่นก้อยเอาเนาะก้อยปลาเนาะ
ครับ
ถ้าได้มาเนาะ ให้บ่าวไส้เฮ็ดเด้อ
ได้พี่ได้
เพราะว่าเจ้าเฮ็ดแซ่บ
ว่าพี่ก็
ข่อย
ก้อยไก่ดีกว่าพี่
ฮะ
ไวกว่า
เนี่ย <laughs> ก้อยไก่อีกแล้วหวะ โอ้ยเอาเลยแต่ว่าตัวนำตัว <laughs> ใจเก็บข้อเปลือกบักเน่า แซ่บแซ่บแซ่บ เบาใส่เอ้ย ข้าวท่าข้าวท่ามื้อเนี่ย ตะปอกกระทอดปลาในเนียบมื้อเนี่ยกรอบดี <laughs> ทั้งหนังนี่กรอบอยู่ <laughs> ข้างในนี่ใหม่พูดอยู่ <laughs> ทอดปลานี่โกกันลังเด้อ
ไม่ เอา พอ
มาบรรยากาศจังซี่ก็คือฮอดบ่าวหนองบัวอยู่เด้เนาะ เราก็เคยมานั่งมาเล่นมาหัวอยู่นี่นำ
จะไปหาลูกชายวะครับ วันนี้
บ่
ครับหนุ่มโคราชวะ
ข้ามไปแล้วผม ไปหาลูกชายแล้วครับ
บ่
ออกจากกันแล้วบ่ ดูของแกอยู่เมื่อเช้า
โอ้ บ่าวหนองบัวไปหาลูกชายบ่มื้อนี้ คือว่าล่ะว่าเลือดสีเดียวกันเนาะเลือดสายเดียวกัน เราก็สิไปเรียนไปหัวน้ำหั่นละแล้วออกของฝากของต้อนไปฝากลูกฝากเต้าที่บ่เนาะใช่เนาะ เนาะซาอาทิตย์ก่อนถ้าเบิ่งนั่นเราไปหา หนุ่มโคราชบ่
เลยไปป่ะไปหาแล้วเลยไปป่ะ
ที่มันเลื่อยไปหั่นน่ะเนาะปอกเนาะ แต่ที่แม่นต้นเนาะเพราะว่าได้เติมน้ำมันไปเป็นซองเงินแกลลอนนะเด้พอแห้งแล้วเด้ <laughs> เว่ามีเลียดซะไหน <laughs> เพิ่นเว้ามีเลียดซะไหน <laughs> เบิ่งอร่อยคุยคำใหญ่ๆซอย พี่น้องเบิ่งก่อนนะจะคำนี่ นี่ตาตามมาคุง ทอดหางปลา <laughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ บ่าวไส้แซ่บ ยำเลยหัวปลากำลังกรอบเลยบ่าวไส้
ครับ
ยำเลย
อืม
เอามื้อหน้าเนาะเอาก้อยปลาเนาะจักมื้อเนาะ
ครับ
แต่คันมีผักคือทางบ้านเฮาก็สิดีเนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดลาบปลาทางเหนือโอ้ยจักผักนี่ยังเป็นผักนี่ยังเนี่ย กลัวจะได้กินเฮ็ดแต่5 โมง3 ทุ่มพุ่นน่ะ
จริงๆครับ
โอ้
ถ้าลาบมีนะ
เออ สัวทอดหนังปลาสัวที่เฮ็ดอีหยังสัวที่ซับนั่นซับนี่โขกบักพริกบักเขือหัวหอม โอ้ยบ้านเฮาซอยแล้วก็เทจวดลงกระทะแล้วคนเข้าครัวหัวหอมใส่แล้วแล้ว <laughs> บ่พอครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึงแล้ว โอ้ขอท่าขอท่าขอท่าแซ่บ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  ใครเนาะบ่าวใช่เนาะแซ่บอยู่เนาะฝนบ่ตกมื้อนี้
อร่อยพี่อร่อย
แต่ฝนตกนี่ยุ่งเลย <laughs> ยังพากันว่าปล่อยๆอยู่ <laughs> เมื่อกี้ก็ได้ ใครอยู่ดอกพอได้ตากผ้า ตากผ้าแล้วแล้ว
ไม่สิบ่แห้งจักเทื่อผ้าก็ได้
ว่าซั่นล่ะ
จักโตอยู่ไหม
อืม
ตากสองมื้อเนี่ย
อืม
ก๊อกก๊อก ไปทางไหนล่ะ มาเด้อมามึนเพิ่นแท้
อืม
หมู่จักไรไกลบ้านนี่
ก๊อกก๊อก
เซะ
เฮ้ยเอาแม่เอา
คือสิโดดตั้มเข่าคนเนี้ยบ่ได้หูเรื่องนี่นี่ ไว้ไว้พุ่นแหล้ว
บ่แล้ว
ว่ามัน
เนี่ยคันให้เอาเข้าตอนเช้าให้แล้วก็แล้วไป แต่คันเฮาบ่ให้นี่วนเฮาอยู่นี่แหละ เฮาโตเอาอันใดเกลือมันซั่นอยู่หั่นก็ได้
เศษข้าวที่เหลือพี่
เออเศษของเศษเก่าเฮานี่ล่ะ
ผมมันก็กินบูล่างพานบดเนาะ
ไว้ว่างลงบ่พอโดนแล้ว เอาตาปอกนั่งพี่ตาปอก
นี่เด้ ขอน้ำโรเบิร์ตนี่เด้
ทำไมพี่
ว่าหัน
เออแม่น โรเบิร์ตนี่เนาะ เอาก็สิว่าพ่อได้อยู่บ่เลยฮะบอกฮะ
บอกกิน ถ้าให้อาหารกินไม่หายเลยพี่
ให้มันสลับกันไปสลับตาให้เขาอันนี้เขาดีกว่า
เออแม่นอยู่
กินอิ่มบ่เป็นอะไรไก่ที่บ้า กินจนนอนเป่า อาจจะไม่กินเขากินจังซี่แล้วจึงกินง่าย
แม่น เอาเนาะ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องขอกินข้าวกับบ่าวไส้ครับอันคู่ที่เจ็ดก่อนเด้อมื้อนี้บาดเนี่ย เบิ่งฟ้าสีข้ามอารามซ้ำพุ่นละกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มกุ้งในบ่อนว่ามันแขกแกงหางให้เขา <laughs> ครับขอกราบขอลาแล้วเด้อมื้อนี้ก็ได้ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีสุขเจริญร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ